โย่สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้ในคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่3นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการหาร ซึ่งเป็นการหาผลหารนะครับแล้วก็เศษนะครับ ที่มีตัวตั้ง3หลัก ตัวหาร1หลักเท่านั้นนะครับด้วยวิธีการหารยาวนะครับในหนังสือสสวทเล่มที่2บทที่ 8.4 นะครับติดตามชมกันได้เลยครับโย โยเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับในข้อ1นะครับ702หารด้วย6หรือ702หารด้วย6ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนักเรียนทำตามนี้เลยนะครับคุณครูเอาตารางการคูณมาโชว์ให้นักเรียนดูนะครับ เอาตารางการคูณมาโชว์ให้นักเรียนดูเพื่อให้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมันคือเรื่องเดียวกันนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับจะโชว์ให้เห็นนะครับเรารู้จักการคูณเป็นอย่างดีเราก็สามารถรู้จักการหารเป็นอย่างดีแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากการรู้ทั้งเรื่องคูณแล้วก็เรื่องหารนะครับ อันนี้เราก็เริ่มกันเลยนะครับ6หาร7ได้ไหม6หาร7ได้ถ้าเกิด7นั้นมากกว่า6อันนี้7มากกว่า6 6 6คูณอะไรได้ ใกล้เคียงกับ7นะครับ6 1 6 6คูณ1ได้6นะครับ6คูณ2ได้12ได้12เนี่ยเราไม่เอานะครับเพราะมันเกินนะครับเราเอาที่มันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเอาที่น้อยกว่าหรือ เท่ากับนะครับก็เป็น616นะครับน้อยกว่า แล้วก็ใกล้เคียงที่สุด616นะครับ616ก็คือ6คูณ1แล้วได้6ตรงนี้นะครับซึ่งมันใกล้เคียงกับ7นะครับซึ่งมันใกล้เคียงกับ7นะครับเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อครับเราก็นำ7มา ลบด้วย6นะครับ นักเรียนครับอันนี้ ข้อแรกครูจะเริ่มช้าๆก่อนนะครับ7ลบด้วย6ก็เหลือเศษเหลือ1นะครับ7ลบ6เหลือ1นะครับ6หาร1ได้ไหม6หาร1ไม่ได้เพราะว่า1มันน้อยกว่า6นะครับดังนั้นทำอย่างไรดีนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือดึง0ลงมานะครับถ้าเกิดหารไม่ได้ก็ดึงตัวต่อไปลงมานะครับอันนี้คือหลักการนะครับดึง0ลงมาที่นี่ทีนี้ จากเมื่อกี้นะครับจากเมื่อกี้6หาร1แล้วไม่ได้ดึง0ลงมามันก็คือ10 6หาร10ได้ไหมได้นะครับเพราะว่า10นั้นมากกว่า6ก็เลยหารได้ ใกล้เคียงกับ10คืออะไรครับ6 1 6นะครับนักเรียนดูตารางคูณนะครับเห็นไหมคุณครูแปะไว้มีประโยชน์นะครับ6 1 6 6 2 12เพราะว่าเมื่อเรายังไม่ค่อยคล่องเราก็ดูที่ตารางก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าใจโอ้ มันอย่างนี้นี่เองนะครับ6 2 12 เกินนะครับก็ไม่เอาเอาแค่ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับก็คือ616น้อยกว่าหรือเท่ากับ10อันนี้คุณครูหมายถึงเช่นนั้นนะครับ616นะครับเราก็ทำต่อ616นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ616แล้วก็นำมาทำไมครับ นำมาลบกันนะครับ10ลบด้วย6ก็เหลือ4นะครับ6หาร4ได้ไหม6หาร4ไม่ได้เพราะว่า4มันน้อยกว่า6นะครับดังนั้น เราก็ทำ step ต่อไป step ต่อไปก็คือในเมื่อหารไม่ได้เราก็จะดึงตัวต่อไปลงมานะครับติ้งตองนะครับดึงตัวต่อไปลงมาก็เป็น42นะครับคุณครูเขียนชัดๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้42แล้ว42หารด้วย6ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแต่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับ6หาร42ได้เพราะว่า42มันนั้นมันมากกว่า6นะครับ นักเรียนดูนี่6 6 3 16 6 7 42นะครับก็คือตัวนี้นะครับ6 7 42เราจะใช้ตัวนี้นะครับ6 7 42เพราะว่าเลข42มันอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้7นะครับได้7 6 7 42ก็คือ6คูณ7ได้42นะครับ มันก็เป็นเช่นนี้เองนะครับ เราก็42ลบ42ก็ได้0นะครับ อันนี้ก็คำตอบก็คือ117นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนนะครับไม่ยากนะครับแต่ว่าคุณครูก็จะเริ่มแบบช้าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียนดูข้อต่อๆไปเราจะมีถึง10ข้อนะครับไม่ต้อง worried นะครับ โย เราก็มาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ847นะครับหารด้วย7นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ847หารด้วย7นะครับ7หาร8ได้ไหมได้นะครับ7หาร8ได้เพราะว่า8นั้นเยอะกว่า7นะครับเราก็หารได้เอาใกล้เคียงนะครับเราก็มาดูที่สูตรคูณ7 1 7นะครับ7คูณ1ได้7 7คูณ2ได้14เราไม่เอา7คูณ2นะครับเพราะว่ามันเกินเราเอาตัวนี้นะครับเพราะว่ามัน น้อยกว่าเอาน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับได้นะครับ7 1 7 7 1 7นะครับคุณครูพูดแบบนี้นะครับ1 7 1นะครับแล้วก็7นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับสเต็ปต่อไป ลบออกนะครับลบออกนะครับ เอา8ตั้งลบด้วย7นะครับก็เหลือ1นะครับ 8ลบ7เหลือ1นะครับ7หาร1ได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่า1นั้นมันน้อยกว่า7นะครับ ทำยังไงครับถ้าเกิดหารไม่ได้เราก็ดึงตัวต่อไปลงมานะครับดึงดึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึงนะครับดึง4ลงมานะครับทีนี้ล่ะกลายเป็น14 7หาร14ได้ไหมได้นะครับ717นะครับเมื่อกี้คุณครูขออนุญาตลบก่อนนะครับ717 7 2 14พอดีพอดีเราก็เอาตัวนี้เลยนะครับเอาพอดีหรือว่าตัวที่น้อยกว่านะครับ7 2 14 7 2 14นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ เสร็จแล้ว เราก็ลบนะครับมันจะมีขั้นตอนอยู่เสมอมันก็ทวนกันไปทวนกันมาแบบนี้นะครับนักเรียนพอนักเรียนจำขั้นตอนได้แม่นแล้วเนี่ยนักเรียนก็สบายบือสะดือโบนะครับ โอเค14ลบ14ก็เหลือ0 0แต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่ามันยังมี7อยู่นะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ต้องดึงตัวนี้ลงมานะครับแนวนี้นะครับตั้งแนวให้มันตรงนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า แนวนี้ตรงกันเป๊ะตรงกันเป๊ะนะครับอันนี้ก็ต้องตรงกันเป๊ะนะครับ เหลือ7นะครับเหลือ7 7หาร7ได้ไหมได้นะครับเพราะว่ามันได้พอดีพอดี7หาร7ก็ได้1นะครับ7 1 7นะครับ7 1 7โอเค7 1 7นะครับ ก็คือตัวข้างบนนี้นะครับ717แล้วก็ทำยังไงต่อครับก็เอามาลบกันนะครับ7ลบ7ก็เหลือ0นะครับ7ลบ7ก็เหลือ0นะครับ มันจึงเป็นคำตอบ1 2 1นะครับ1 2 1โอเคเรามาดูข้อต่อไปนะครับ816หารด้วย8นะครับ818นะครับนี่นะครับ818นะครับตัวนี้เลยนะครับ818แล้วก็ทำยังไงครับลบกันนะครับเหลือ0นะครับแล้วทำยังไงต่อดึง1ลงมานะครับดึง1ลงมานะครับ โอเค ดึง1ลงมาแล้วหารได้ไหม8หาร1ได้ไหมไม่ได้ต้องทำยังไงครับถ้าเกิดหารไม่ได้ทำยังไงครับ คำตอบเดียวก็คือใส่0นะครับใส่0ที่ไหนครับใส่0ที่ข้างบนนะครับผลหารนะครับ ตรงนี้ เขตนี้เราเรียกว่าผลหารนะครับ เขตนี้เราเรียกว่าตัวตั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวหารนะครับตัวหารมันจะมี ตำแหน่งแล้วก็มีชื่อของมันนะครับ ใส่1 8หาร1ไม่ได้ใส่ เติม0เข้าไปตรงนี้นะครับเติม0เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับดึงลงมาแล้วดึง6ลงมานะครับ8หาร16ได้ไหมได้นะครับ8 2 16นะครับ8 2 16ก็ใส่2ตรงนี้นะครับแล้วก็16ตรงนี้แล้วก็นำมาลบกันนะครับ นำมาลบกันได้0 0พอดีพอดีเลยนะครับคำตอบข้อนี้จึงเป็น102โย โย เราก็มาดูต่อกันเลยนะครับในข้อที่4นี้นะครับ ในข้อที่4นี้นะครับ3หาร3 3หาร2ได้ไหมครับ ไม่ได้ใส่0นะครับ3หาร2ไม่ได้ใส่0นะครับ แล้วเราก็ลบกันนะครับแล้วเราก็ดึง2ลงมานะครับ แล้วก็ เติม0เข้าไปนะครับเติม0เข้าไป3หาร20ได้ไหมครับได้ครับเพราะว่า20มากกว่า3นะครับ3อะไรได้20 3 4 12นะครับ3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21นะครับ เอาที่มันใกล้เคียงหรือเท่ากับ20ก็คือ3คูณ6นั่นเองนะครับเอา3คูณ6นะครับซึ่งได้18นะครับ3 6 18นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ เสร็จแล้ว step ต่อไปเราต้องรู้ว่า step นี้เสร็จ step ต่อไปคืออะไร มันก็คือเอา20ลบกับ18ก็เหลือ2นะครับ เสร็จแล้ว3หาร2ได้ไหมไม่ได้ เราก็ดึง1ลงมานะครับ พอหารไม่ได้เราก็ดึง ลงมาอีกตัวดึงลงมาอีกตัวนะครับตัวเลขก็ได้1นะครับ3หาร21ได้ไหมนะครับ3หาร21ได้ไหมเราก็ดูว่า3คูณอะไรได้21ก็คือ3คูณ7เท่ากับ21นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้นะครับ ดังนั้น3 7 21นะครับก็คือ21 3 7นะครับ3คูณกับ7ได้21เอาผลคูณมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวผลหารทั้งหมดก็คือ67ผลที่หารได้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวตั้งแล้วเลข3ก็คือตัวหารนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ67นะครับ โย ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมา477หารด้วย9 477หารด้วย9นะครับ9หาร4ได้ไหมไม่ได้ใส่0นะครับ แล้วก็เอามาลบกันก็เหลือ 4 แล้วก็มันก็หารไม่ได้ก็ดึง 7 ลงมา 9 5 45 นะครับ 9 5 45 9 9 6 54 นะครับ 9 6 54 เกินก็ต้องเป็น 9 5 45 นะครับ 9 5 45 แล้วทำยังไงต่อครับ ก็เอามาลบกันก็เหลือ 2 แล้วก็ดึง 9 หาร 2 ไม่ได้ เราก็ดึง 7 ลงมานะครับ 9 อะไรได้ 37 คำตอบก็คือตรงนี้นะครับ 9 คูณ 9 อะไรได้ 37 ได้3ได้ 27 9 คูณ 3 นั่นเองนะครับ ก็เป็น 27 27 ลบ 27 ก็คือ 00 นะครับคำตอบก็คือ 53 นะครับ ทีนี้ในข้อต่อมานะครับ 205 อันนี้เป็นหัวข้อที่มีเศษด้วยนะครับ มีเศษนะครับ นักเรียนมาดู 3 หาร 2 ไม่ได้นะครับ 3 ก็หาร 20 นะครับ คิดแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เป็น 3 6 18 นะครับ 3 6 18 20 ลบ 18 ก็เหลือ 2 นะครับ แล้วก็ 3 หาร 2 ได้ไหมไม่ได้นะครับ ดึง 5 ลงมานะครับ ก็เป็น 3 อะไรได้ใกล้เคียงกับ 25 คำตอบก็คือ 3 8 24 เกินไม่ได้นะครับ เอาน้อยกว่าได้เท่ากันได้ เกินไม่ได้ ก็คือ 3 8 24 นะครับ 3 8 24 25 ลบด้วย 24 ก็เหลือเศษ 1 อันนี้ก็คือเศษ 1 นะครับคำตอบก็คือ 68 นะครับ แล้วเหลือเศษ 1 เพราะว่ามันจบที่ตรงเลขนี้แล้วนะครับ จบที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันเหลือตัวเลขเท่าไหร่ นั่นเราเรียกว่าเศษนะครับ ก็คือเศษเราก็เขียนนี่นะครับ 68 เศษ 1 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยครับโย เราก็มาเริ่มกันในข้อ 7 ต่อเลยนะครับโย ทีนี้เป็นการหารที่มีเศษนะครับ นักเรียนดูที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ 2 หาร 4 ได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่า 4 มัน คือตัวที่ ลงตัวนะครับ 2 หาร 4 ก็ใช้อันนี้นะครับ คุณครูได้เอาสูตรคูณมาแปะไว้ที่นี่นะครับ การคูณกับ การหารนั้นมีความสัมพันธ์กันนะครับ นักเรียนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ แต่พอเราทำไประยะหนึ่งนะครับ นักเรียนทิ้งพวกนี้ไป แล้วพวกนี้มันก็จะอยู่ในใจท่าน ซึ่งท่านก็จะ ได้เปรียบได้ประโยชน์เป็นอันมากนะครับ เบสิกหรือพื้นฐานก็จะแน่นเปรี้ยนะครับ เราก็2หาร4ก็ได้2คูณอะไรได้4 2คูณ2นะครับ ก็คือ2หาร4นั้นก็ได้2นั่นเอง2คูณ2 2 2 4นะครับใส่4ตรงนี้นะครับ2 2 4 2คูณ2นะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ก็คือ4นะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับเสร็จแล้วเราก็เอามาลบกันนะครับ4ลบ4ก็เหลือ0นะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ลบกันเสร็จยังไม่จบเพราะยังมี2ตัวใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆดึงมาทีละตัวแล้วดูว่ามันหารได้หรือหารไม่ได้นะครับถ้าหารไม่ได้ก็ดึงมาเพิ่มอีกนะครับถ้าหารได้ก็หารไปนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่ ก็ดึง9ลงมานะครับ อันนี้09ก็หมายถึง2หารด้วย9นะครับได้ไหมได้นะครับเพราะว่า9นั้นมากกว่า2มันก็เลยหารได้เอา2คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ9หรือได้เท่ากับ9 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10เอ้ยเกินนะครับอันนี้เกินนะครับอันนี้น้อยไปนะครับก็ต้องเป็น2 4 8นะครับอันนี้นะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับ2 4 8นะครับ2 4 8นะครับไม่ใช่หวยนะครับ2 4 8ก็คือ2คูณ4แล้วก็ได้8นะครับเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับนี้ นะครับเอา9ลบ8ก็เหลือ1นะครับ2หาร1ได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้แล้วทำยังไงต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ดึง7ลงมานะครับเราก็ดึง7ลงมา2หารอะไรได้17นะครับเอาใกล้เคียงที่สุดนะครับ2หาร2คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ17นะครับ2คูณ7 14 2คูณ8 16 2คูณ98เบรกเอียดตูมโคมข้ามตรงนี้88เกินนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ2คูณ8นะครับเราก็ได้2 8 16นะครับ เสร็จแล้วตัวเลขตรงนี้หมดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหลือเศษ1นะครับตรงนี้ลบกันก็เหลือ1ดังนั้นมันจึงได้2 4 8นะครับเศษนะครับ1นะครับเพราะมันหารจบแล้วนะครับ เราก็ตอบนะครับมันเหลือเศษ แค่1นะครับโอเค เราก็มาดูกันต่อได้เลยโย่นะครับ507 507หารด้วย5นะครับ515นะครับ515 ใช้ตัวนี้เลยนะครับ515มันตรงเป๊ะเวอร์เลยนะครับ5ลบ5ก็ได้0ก็ชักลงมานะครับ0นะครับ ก็ยังหารไม่ได้อยู่ก็ทำยังไงต่อก็ดึงลงมาอีกนะครับก็ดึงลงมาซิ ดึงลงมาซินะครับก็7นะครับ แล้วตรงนี้5หาร0ได้0นะครับ แล้วตรงนี้7ก็คือ5หารอะไรได้7 5 1 5 5 2 10 5 2 10เกินนะครับก็ยังคงใช้515อยู่นะครับ515หมายถึง5คูณ1แล้วได้5นะครับ515นะครับ อันนี้5แล้วก็ เอา7ตั้งลบด้วย5ก็เหลือ2นะครับ2ก็คือเศษนะครับคำตอบก็คือ101อ๋อ พูดภาษาอังกฤษ101นะครับเศษนะครับ2โยนะครับ เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับในข้อ8โยโย เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน766หารด้วย7นะครับ อันนี้เป็นเรื่องการหารแล้วมีเศษนะครับ766หารด้วย7นะครับ717นะครับซัดไปเลยนะครับ717นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการลบนะครับนักเรียนอาจจะเริ่มคล่องในวิธีการในสเต็ปแล้วนะครับ717ก็อะไรคูณกัน แล้วได้7ก็ตัวนี้เลยนะครับหรือเอาน้อยกว่าก็ได้นะครับเสร็จแล้วเอามาลบกันเหลือ0นะครับเหลือ0แล้ว7หาร0ได้ไหมไม่ได้นะครับก็ดึง6ลงมานะครับดึง6ลงมา7หาร6ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า6มันน้อยกว่า7นะครับเอา7หารไม่ได้นะครับดังนั้นใส่6ลงมาแล้วตรงนี้ก็เติม0นะครับนักเรียนสังเกตนะครับคุณครูขอทำเส้นไข่ปลานะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ หารไม่ได้ก็เติม0ข้างบนนะครับข้างบนหรือเติม0บริเวณ ผลหารนั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว7หาร6ยังไม่ได้เราก็ดึง6ลงมาอีกตัวนะครับดึงหลักหน่วยลงมานะครับเป็น66 7อะไรได้ใกล้เคียงกับ66นะครับ7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 7 8 56 7 9 63 70 70อันนี้เกินนะครับเกินเราไม่ใช้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับใกล้เคียงที่สุดก็คือ7 9 6 63นั่นเอง ใส่9นะครับผลหารก็คือ9แล้วตรงนี้ก็คือ63นะครับเอา66ตั้งหารด้วย63ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่3 3นี่คือเศษนะครับเพราะว่ามันหารได้จบลงแล้วมันก็กลายเป็นเศษนะครับ เราก็จะตอบ109 109เศษนะครับเศษก็คือ3นั่นเองนะครับเรามาดูข้อต่อไปเลยนะครับเป็นข้อสุดท้ายแล้วเย้ โอเคนะครับ849 849 หารด้วย 9 9 หาร 8 ได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้เราก็ดึง 8 ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ดึง 4 ลงมานะครับ ดึงมาเพิ่มอีกตัวนะครับตัวนี้ไม่ได้เราจะใส่ 0 ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ84 9 อะไรได้84ครับ เราก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ9 9 8 72 90 9คูณ10ได้90ดังนั้น72ก็คือ โอ้ขอโทษนะครับคุณครูเขียนตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็น9 9 81นะครับ9คูณ9ได้81นะครับ แล้วก็9คูณ10ได้90นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเอาใกล้เคียงก็คือตัวนี้นะครับ ไม่เอาเกินนะครับ9 9คูณ10มัน90มันเกินนะครับเราไม่เอาเราเอา9คูณ9นะครับ ดังนั้นก็ได้9นะครับ9 9 81นะครับ แล้วก็เอา84ลบ81นะครับเหลือ3นะครับ9หาร3ได้ไหมไม่ได้นะครับ no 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 นะครับเพราะว่า3มันน้อยกว่า9ก็มันก็เลยหารไม่ได้นะครับเราก็ดึง9ลงมานะครับ9 4 36 9 5 45 9 4 36นี่มันใกล้เคียงนะครับ ดังนั้นเราก็เอา9 4 36นะครับ39ลบ36ก็เหลือเศษ3นะครับ มันก็จบแล้วนะครับหารทุกตัวหมดแล้วก็เหลือเศษเท่านี้นะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยทันทีทันควันนะครับ เราก็ได้94นะครับแล้วก็เศษเท่ากับ3นะครับทั้งหมดนี่ก็คือ เป็นเรื่องการหารที่ตัวตั้งมี3หลัก แล้วตัวหารก็มี1หลักนะครับแล้วก็หารแบบลงตัวบ้าง แล้วก็หารแบบไม่มีหารแบบมีเศษบ้างนะครับก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับโย่
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.